เอ้ย จะมันเล่าคัก ปัว สวัสดีครับทุกๆคนครับพบกับผมเช่นเคยครับ จาอ้นนะครับมาในรูปแบบสบายสบายสไตล์เพลินจาอ้นครับมื้อนี้มีบักหอยครับบักหอยเชอรี่น้ำฝนตกเมื่อคืนน้ำขึ้นอีกจอฟัง ไปเก็บมามื้อเช้าสดๆครับเก็บเองกับมือครับ มากับ น้ำจิ้มซีฟู้ดมีผักเมกผักหอมเปรย์ผักเกษตรผักอีเลือดนะครับผักนางเลือดผักนางเลือดว่าสุภาพอีกแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดครับ เบิ่งครับพี่น้องนี่ เอ้ย จะมันเล่าคัก ปัว ไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิว่าบ่บอกของแซ่บนี่ของแซ่บอาหารอีสานเฮา ปั๊บนี่ ยำกรุบกรุบยำกรุบกรุบ บ่ครับ ใส่อีกหน่อย กินผักเกษตร กินครับผักเกษตรจะมันแซ่บคักครับ ผักอีเลือด ผักนางเลือดมันผักอีเลือด ว่า ยำกรุบกรุบ ผักเม็ก หนอนอ้อเม็กอ่ะ คันบ่คุยบ่แซ่บเพิ่นว่า มันก็เลยต้องคุยโอ้ จะมันยุ่งจะมันแมงวันบ่ บินเตือนจังว่าอยู่ บักหอยบักหอยเชอรี่ จักหรือว่าก้อยแน่ลวกแน่ย่างแน่ก็มีครับเนี่ย มื้อนี้จ้าอ้น ลวก ต้มกินออกมาพาน้ำจักหน่อย ต้มสุกแห้งมันบ่กรอบ พาน้ำเล็กน้อยนะครับกรอบดีว่าหยังอย่าลืมมาตามดอกกับบ่ มึง ปั๊บ ปั๊บ เกี่ยวใส่กัน ห่อไว้ ผักเกษตรพันธุ์ ปั๊บ หวดผักเมกใส่จักหน่อย เอิบ นั่น โปะใส่โปะใส่ นั่น เมียงบักหอยเจอรี่ หรือว่าบ่บอกของแซ่บ หน่วยใหญ่ๆใหญ่แล้วก็หยาบด้วยพี่น้องเอาหน่วยพอดีพอดี เนี่ยบักหอย เนี่ยบักหอย ซดน้ำจิ้ม ซดน้ำจิ้มเนาะ ไปเก็บมื้อเช้าครับพี่น้อง มันโจฟังมา กอดกันลุมอุ่ม3-4หน่วย5หน่วยเริ่มท่ายให้เบิ่ง แต่มันเก็บง่าย เก็บย้อนขึ้นย้อนขึ้นใส่สอบ บ่โดน2สอบมื้อเช้า บ่ทันวิทย์ฟังฝ่าย ฟังเดียว เต็ม2สอบ ตัวเขากันแห้งสิบอกพี่น้อง กับผักเกษตรเนี่ยงานผักกฐินนี่ เขากันคัก จิ้มซีฟู้ด เจ้ามันยังติดปากแน่ก็ขออภัยครับพี่น้อง ห้ามกินมันก็บ่จักว่าหยังติดปาก อาหารผักเกษตรอ่อนแห้งเข้ากันแห้ง ตะนาย จะว่าบ่บอกกัน ครับ นี่แหละครับทุกๆคนพี่น้องทุกๆคนคือผมบอกไปแต่ละครั้งแต่ละเทื่อครับ อาหารอีสานเฮา มีหลายอย่างนะครับแล้วแต่เฮาสิเลือก กินอันใดแล้วก็แต่ละอย่าง เอามาเฮ็ดแนวใดจั่งค่อยแซ่บนะครับเฮ็ดแนวใดจั่งค่อยแซ่บ มื้อนี้กินแนวนี้ อีก 2-3 มื้อเอามากินใหม่เฮ็ดแนวใหม่ นะครับเฮ็ดได้หลายอย่างครับเฮ็ดได้หลายอย่างขึ้นอยู่เฮาสิเฮ็ดอย่างใดรังสรรค์อันใดออกมานะครับล้วนแล้วมีแต่ สิ่งที่ อย่างที่แซ่บๆแซ่บๆนะครับจ่าอ้นการันตีนะครับ ครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวไว้เพียงเท่านี้ก็จะกินต่อนะครับ ฝนตกแล้วครับสังเกตเบิ่งพี่น้องเห็นฝนเม็ดฝนลงมานะฝนไล่ดากล่ะนะครับ ฝนไล่ก้นแล้วก็จะขออนุญาตไปซ้ำนี่ก่อนนะครับขอขอบคุณทุกๆคนนะครับพี่น้องทุกๆคนนะครับทุกหม่องทุกบอนนะครับที่ให้การติดตามนะครับช่องเพลินจ่าอ้นนะครับจังไดก็ฝากนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับกดถูกใจนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับที่ได้เพื่อจะมีกำลังแรงใจนะครับ รังสรรค์นะครับผลงานคลิปต่างๆในการ แต่ละรูปแบบมาให้ทุกๆคนเบิ่งนะครับ ก็เอาไว้แค่เพียงที่นี้ครับ สวัสดีครับ